เราจะมีการแข่งขันกันนะครับ ประตูฝั่งนี้นะครับกำแพงคือประตูฝั่งหนึ่งอีกกำแพงคือประตูฝั่งหนึ่งนะครับ ห้ามใช้แขนนะครับ ให้ใช้หัวกับเท้านะครับ ใครทำยิงลูกบอลไปฝั่งตรงข้าม ถือว่าได้1คะแนนนะครับ เข้าใจครับ เข้าใจ เข้าใจอาจสองฝ่ายแยก ลูกบอลมาลูกบอลมา ไป พร้อม ทั้งสองฝั่ง พร้อมนะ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  เตรียมตัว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  ปีด ตอนนี้นะครับ ทีม เจนนี่นะครับโอ้โหจะยิงประตูไป เกือบโดนหน้าครับเอาพีเคดันบอลได้นะครับพีเคดันบอลเท้าเท้าเท้าหัวโขกไปครับ หัวโขกเกือบเข้าไปแล้วโอ้ครับระวังนะครับ เกือบเข้าถ้าหัวโดนตีนเอ้ยหัวโดนเท้าเท้าโดนหัว ถือว่าฟาวนะครับ เท้าโดนหัวถือว่าฟาวนะครับ ต้องยิงลูกโทษนะครับ ต้องระวัง <laughs> มือนะครับ มือเอายังนะครับสูสีเอาเอ้ยเข้าเข้าเข้า เข้าไหมเข้าไหม เออ เข้าไหมครับ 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 เอาไปเร็วไปช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันครับ เอาเกือบแล้วครับ เอ้ยโดนกล้อง ปีดหมดเวลา